สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝ้ายมีหูฟังที่ฝ้ายใช้อยู่ตอนนี้จะมาแนะนำนะคะ ชื่อของเขาคือชื่อยาวมากๆเลยค่ะ CLiPtec BME หกหนึ่งห้า หูฟัง Type C In Ear Earphone C Tone หูฟัง Type C ฝังชิป ดี เอ ซี ในตัวใช้ได้แน่นอน Driver Dynamic สิบ มิลลิเมตร หูฟังตัวนี้นะคะ มีเสียงที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ ให้เสียงเบสที่หนักหน่วงพร้อมกับเสียงทรงพลังคุณภาพสูง เขามีปุ่มกดควบคุมระดับเสียง controller ที่ช่วยให้ผู้ใช้รับสายและวางสายได้ง่ายนะคะ ควบคุมการเล่นเพลงหรือวิดีโอด้วยสะดวกสบายมาก หูฟังของเขานะคะจะมีน้ำหนักเบานะคะ รูปทรงก็สวมใส่สบายติดแน่นด้วย ป้องกันเสียงรบกวนหรือการรั่วไหลของเสียงเบสได้ดีมากๆ แต่นะคะหูฟังตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้กับโทรศัพท์เฉพาะ Type C เท่านั้นนะ หูฟังรุ่นนี้นะคะ เขาจะมี สาม สี คือสีขาวเงิน สีขาว rose gold แล้วก็สีดำน้ำเงินนะคะสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์แบบ Type C นะคะ ก็อยากขอแนะนำหูฟังตัวนี้ไว้เลย ใช้ดีมากๆ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจหูฟังตัวนี้ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะ Facebook Fanpage ของเขาให้ไปติดตามหรือไปสั่งซื้อกันนะคะ เข้าไปซื้อกันเยอะๆนะคะ